กราบสวัสดีครับพวกผมช่องน้องปิกอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่นกับ Roblox แบบ Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาลงคลิปนะครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์กด sub กดดิ่งแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ไปตัดต่อที่ครับไปเลย ก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะพวกเราก็อยู่ในเกาะลิงเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ไปเลยครับ ผมได้ปีกอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดดสูงมากเลยครับ นะครับ โดดขึ้นมาแล้วครับ เวลสามสิบห้านะครับรีบฟาร์มดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับ อ้าว แรงนะผลน้ำผมเนี่ยแรงนะ มาครับ มาครับ เราต้องซูมออกครับเพื่อความชัดนะครับ ตอนนี้ ตายซะ ตายไปแล้วครับ เวลสามสิบแล้วนะครับ อ่า อัพอะไร อัพผลแล้วกัน <coughs> ครึ่งหลอดนะครับทุกคน โคตรแรงอะครับ ผมหนามของผลเนี่ย ของผมเนี่ย ตาย บอกเลยโคตรแรง ไปฆ่าลิงยักษ์กันครับ เดี๋ยวผมพา เดี๋ยว เดี๋ยวทำ quest นี้เสร็จก่อนครับ อ้าว กะผิดแล้วเนี่ย ตาย ไปโดดขึ้นไปเลยครับ อ้าว โดด โดดนี่ อ้าว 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 ไปครับ ไปฆ่าบอสกันครับตอนนี้ครับ <coughs> คลิปนี้ก็จะพูดไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ต่างกับคลิปตอนแรกๆแล้วครับ ที่ผมลงไปอะครับ โอ้โห สองนาทีครับ ก็มาแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ไป เอ่อ เยี่ยวมานะ โอ้โห คุณมาฆ่าบอสของผมได้ไงเนี่ย โอ้โห คุณมาฆ่าบอสผมทำไม นี่ลากมาครับ ผมมาสู้กับผลเนี่ยโคตรห้าวครับ จะหนีไปไหนครับ มาครับตอนนี้ครับ โอ้โห ไม่ได้ค่ะบอสเลย มากี่นาทีแล้ว โอ้โห นานเพราะเพราะไม่ได้ฟาร์มนี่แหละ ไปฟาร์มดีกว่าครับ โอ้โห เฮ้ย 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 นี่อ่ะบอกแล้วผมอ่ะมันหก ฟาร์มอีกแค่สักสองตาก็ ก็ได้นะทุกคน ผมฟาร์มไม่นานหรอกนะ มาตอนนี้ มามาปั๊บตายไปซะ ผมมา มา มาใหม่ครับ ตอนนี้ฝีมือผมได้แล้วครับ เริ่ม เริ่มคล่องมือแล้ว ตายไปซะ โหแบตหมดไปครับทุกคน มาครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย